เชื่อกันว่าที่นี่คือรอยเลื่อนของพญานาคที่สลักลึกลงบนแผ่นหินกลางป่าอันศักดิ์สิทธิ์เส้นทางที่ขลังทั้งเหนื่อยและเต็มไปด้วยพลังธรรมชาติที่สัมผัสได้ตั้งแต่ก้าวแรกวันนี้เราจะพาทุกคนไปลุยถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬสถานที่สายมูสายธรรมชาติ สายลุยต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับวันนี้คุณอยู่กับผมลุงจากช่อง HyperLife World นะครับ อี พี นี้เนี่ยเราไป นครพนมนะไม่สิจริงๆแล้วเราไปบึงกาฬแต่นั่งเครื่องอ่ะจากกรุงเทพอ่ะไปนครพนมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวต่อรถไปบึงกาฬกันเราจะไปถ้ำนาคากันครับและเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือเราจะไปที่หินสามวาฬกันเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
เราออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพนะมุ่งหน้าตรงสู่ภาคอีสานตอนบนครับคือจังหวัดนครพนมจากดอนเมืองถึงนครพนมใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นครับแต่ถ้าใครทรงพลังขับรถสิบชั่วโมงเลยนะเราเลือกไฟตอนบ่ายสามโมงตรงนะครับและเดี๋ยวจะไป land ที่นครพนมตอนประมาณสี่โมงนิดๆเท่านั้นเอง ถึงนครพนมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อรถกันเนอะ ช่วงเวลาที่พีคที่สุดที่จะไปเที่ยวถ้ำนาคาเนี่ยฤดูฝนนะ ส่วนถ้าใครมีเวลาเหลือสามารถสักการะพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมก่อนได้นะครับซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยฝั่งโน้นน่ะคือสปป.ลาวนะ จากตัวเมืองนครพนมสู่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะครับและเป็นฤดูฝนด้วยระวังกันนิดนึงนะซึ่งฟ้าหลังฝนนะย่อมงดงามเสมอ คืนนี้เรานอนเร็วนิดนึงครับที่จังหวัดบึงกาฬนะและเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันครับ
เช้าสดใสและฝนตกอยู่ที่ถ้ำนาคาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับถ้ำนาคาก่อนที่จะมาเที่ยวนะ ข้อแรกที่คุณรู้คือถ้ำนาคาอยู่ที่บึงกาฬบึงกาฬอยู่ที่ไหนไปดูกัน
จังหวัดบึงกาฬเนี่ยตั้งอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือบนสุดของประเทศไทยเลยนะครับและถ้ำนาคาห่างจากจังหวัดนครพนมแค่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นครับ
ลงนครพนมมาก็จะดีหน่อยเนาะ ก็เดินทางจากนครพนมมามาที่บึงกาฬอ่ะไม่ไกลมากนัก ข้อที่สองคือถ้ำนาคาเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับและต้องจองก่อนล่วงหน้านะจองผ่านแอป คิว คิว ได้
และเป็นที่รู้กันครับก่อนจะเข้าป่านะไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาให้คุ้มครองเรานิดนึงครับ
ข้อสามที่เนี่ยจำกัดจำนวนคนนะวันวันหนึ่งให้ขึ้นแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น
อัปเดตข้อมูลนิดนึงครับปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คนนะ เรามีเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับการขึ้นถ้ำนาคาจึงต้องเป็นคิวแรกและเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปที่หินสามวาฬกันครับก่อนบินกลับกรุงเทพในคืนนี้เลยนะ และที่เห็นอยู่นี่คือไกด์นำทางเรานะครับ พี่ต๋องคือไกด์นำทางของเรานะครับ จะบอกว่ากลุ่มเราเจ็ดคน พี่ต๋องคนเดียวเอาอยู่ครับ
ข้อสี่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางให้เราตลอด ซึ่งเป็นข้อดีนะ เขาก็จะเป็นไกด์ถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็เล่าเนื้อเรื่องเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆให้เราฟังเนาะ ดูวิวซ้ายมือ
เส้นทางเดินขึ้นถ้ำนาคาระยะทางไปกลับเนี่ยคือ สามจุดหก กิโลนะ หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ เส้นทางจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเป็นเดินป่าครับ บอกได้เลยว่าเดินชิลๆ มีเชือกให้ปีนป่ายบ้างเล็กน้อยครับ และใครมาที่เนี่ยไม่เจอน้องหมานะ ผมบอกได้เลยว่าคุณพลาดมาก เขามาต้อนรับครับ ช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นทางชันนะครับ ถึงมีบันไดมีราวให้จับก็ตาม แต่ฤดูฝนนะก็ระวังลื่นกันครับ ช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่าใช้แรงเยอะเลยทีเดียว ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงข้างบนน่ะจะมีป้าย เอ บี ซี ยาวไปนะครับ บอกเราเป็นระยะทางอยู่แล้ว ส่วนที่สามเนี่ยระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตะไคร่น้ำหรือมอสที่เกาะอยู่บนหิน บางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถเอามือไปจับได้นะ แต่สวยงามมาก และคล้ายกับเกล็ดงูครับ ตะไคร่น้ำหรือมอสเนี่ยจะขึ้นในฤดูฝนนะครับ ส่วนใครที่ไม่ไหวอ่ะก็นั่งชิลแบบผมเลย และเมื่อพร้อมเราก็ไปลุยกันต่อครับ
และข้อที่ห้าสิ่งสำคัญเลยที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยต้องแข็งแรงออกกำลังกายมาหน่อยนะ ถ้าร่างกายพร้อมเที่ยวสนุกแน่
วันที่เรามาฝนตกพรำๆครับ ถุงมือเลยไม่ต้องใส่ และเสื้อกันฝนก็ไม่จำเป็น คำเตือนนะครับ หลายๆจุดเนี่ยไม่สามารถที่จะสัมผัสได้นะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไกด์อ่ะก็จะคอยเตือนเราเป็นระยะๆครับ เดินมาได้อึดใจใหญ่ๆครับ ก็จะถึงจุดที่เป็นจุดชมวิวนะ แล้วก็จะตกใจครับว่าเราเดินขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ และข้อที่หก
พลาสติกทุกชิ้นที่เอาขึ้นไป ขวดน้ำเอาลงมาหมดนะ อย่าทิ้งไว้ข้างบนเลย
หลังจากเดินผ่านป่าทางชันจุดไฮไลท์ต่างๆมากว่า สอง ชั่วโมงครับ จุดไคลแม็กซ์ของเราคือถ้ำนาคานี่แหละ ที่นี่คือจุดชมวิวหินลำตัวพญานาคขนาดใหญ่ที่ทอดตัวยาวตามแนวป่า หินก้อนนี้ดูเผินๆนะคล้ายลำตัวพญานาคที่ขดตัวอยู่กันจริงๆเลยนะครับ โดยพื้นผิวของหินเนี่ยลวดลายคล้ายเกล็ดงูเลยแหละ ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะข้อควรรู้นะครับ ห้ามปีนขึ้นไปบนหินพญานาคโดยเด็ดขาดนะ ไกด์จะอธิบายจุดสำคัญและให้ถ่ายรูปพองามนะ ส่วนใครอยากจะขอพรนะครับ พี่ไกด์ก็จะแนะนำวิธีให้ครับ หินขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายเศียรพญานาค ธรรมชาติที่งดงามจริงๆครับ
ข้อที่เจ็ดออกเดินทางช่วงเช้าดีที่สุดไม่ร้อนถ้ามาคิวแรกได้หกโมงเช้าลงมาเนี่ยสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเดินแบบชิวๆนะ
และฤดูฝนคือช่วงที่ดีที่สุดครับ ส่วนรองเท้าก็ผ้าใบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบูทนะ หรือรองเท้าเดินป่าแบบผม ซึ่งบริเวณข้างบนเนี่ยมีจุดชมวิวที่เรียกว่าผาใจขาด เจดีย์หลวงปู่เสา เจดีย์หลวงปู่วัง
ข้อที่แปดและนี่ไม่ใช่แค่ถ้ำนาคาแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงกาฬ ทำอะไรสำรวมสุภาพอย่าเสียงดังโดยเฉพาะเวลาเดินขึ้นนะครับ
ตรงถ้ำหลวงปู่วังเนี่ยต้องถอดรองเท้านะ และจุดไฮไลท์คือเศียรพญานาค เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนขึ้นมาแล้วต้องมาขอพรกัน
ข้อที่เก้าห้ามสัมผัสหินหินข้างทางทั้งหมดนะถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการสัมผัสเนาะอย่าสัมผัสเขานะครับ
ขาลงนั้นน่ะไม่ได้ลำบากมาก แต่จับราวดีๆครับ ข้อสุดท้าย
ข้อที่สิบสำคัญสุดเตรียมอาหารเตรียมน้ำพกขึ้นไปด้วยข้างบนไม่มีขายแต่ข้างล่างนั้นมีซื้อข้างล่างก็ได้นะจะได้อุดหนุนคนพื้นเมือง
อย่างที่บอกแหละครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าเนี่ยมีทุกอย่างให้เลือกนะ ใครไม่ได้เตรียมตัวมาดีหรือลืมอะไรอ่ะ ซื้อที่นี่ได้ มีหลายร้านให้เลือกครับ สรุปรวมเวลาเราขึ้นตอนหกโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาประมาณเที่ยงตรงครับ และที่เห็นอยู่นั่นคือที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี้แหละ เจดีย์หลวงปู่เสาและผาใจขาด โอ้โห สูงไปไหมอ่ะ ขึ้นไปได้ยังไงเมื่อกี้นี้ จบจากตรงนี้ปั๊บเรามุ่งหน้าตรงสู่หินสามวาฬเลยครับ เพราะเหลือเวลาน้อย เย็นนี้เราต้องขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้ว ด้านล่างก็มีหลวงปู่สิงห์ให้กราบไหว้สักการะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปหินสามวาฬ ซึ่งตรงนี้เดินทางสะดวกครับ ลงรถของเจ้าหน้าที่อุทยานเดินนิดเดียวก็ถึงเลย ข้อควรปฏิบัติตามนี้นะครับ เคร่งครัดนิดนึงนะ เพราะอันตราย ที่นี่คือหินสามวาฬ แลนด์มาร์คสุด Amazing กลางป่าภูสิงห์ จังหวัดบึงกาฬ ใครเห็นครั้งแรกนะ บอกเลยว่าสุด แนะนำให้มาช่วงเช้านะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นหนึ่งเลยในจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดในภาคอีสาน และที่ชื่อว่าหินสามวาฬนั่นน่ะก็แน่นอน มีหินสามก้อน หินวาฬตัวพ่อ ตัวแม่ และลูกเล็ก ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวสุดปัง ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ สุดปะล่ะ อย่างเงี้ยต้องเรียกว่า Amazing Thailand ของแท้ ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ ผมลุงนะครับจากช่อง HyperLife World ถือว่าเป็นทริปหนึ่งวันที่ไม่ได้เร่งจนเกินไป เช้าไปถ้ำนาคา บ่ายมาหินสามวาฬ แล้วเตรียมตัวกลับกรุงเทพ
และนี่คือผากระโดดขี่ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์
ขออนุญาตครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไปดูกัน ไม่ธรรมดา ขอดูรูปหน่อยครับ นี่เป็นไง โอ้ ลูกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาต้องมาโดนนะทุกคนจะบอกตอนแรกนะจะบอกเลยนะว่า ไม่โดดไม่อยากโดด แต่พอโดดปั๊บแล้วได้ลูกโอ้โห ไม่โดดไม่ได้เลยครับ
และภาพที่ได้ทั้งหมด จากตอนแรกที่อิดออดไม่อยากจะมาเพราะเดินทางไกลและหลายต่อ แถมเวลาเราอ่ะก็มีน้อยแค่วันกว่าๆเท่านั้น เชื่อไหมพอมาได้สัมผัสจังหวัดบึงกาฬแล้วผมหลงรักจังหวัดนี้เลย ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสผมจะพาทุกคนกลับมาซ้ำที่นี่แน่ๆ เพราะจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวอีกมากมาย ไฟล์กลับกรุงเทพเราสองทุ่มนะครับ ในสนามบินไม่ได้มีอาหารอะไรมากมาย เดี๋ยวเราลองดูกันว่าอาหารบนเครื่องดีไหม ซึ่งพอเราเห็นราคาแล้วตกใจมากครับ เพราะว่าราคาถูกกว่าที่คิดเยอะมากเลย เราเลยสั่งข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างตาลตะโนด ข้าวกะเพราไก่หม่อมหน่อย และชาไทยไข่มุกบุก จานแรกข้าวเหนียวไก่ย่างตาลตะโนด ขอบอกได้เลยนะ ว่ายอดเยี่ยมมากครับ อร่อยเลย ที่เซอร์ไพรส์มากๆ คือชาไทยไข่มุกบุก ไม่หวานมากนะ ดีเลยแหละ มาลองส้มตำหน่อย ขอบอกเลยนะว่าส้มตำอ่ะดีงามมาก ผมชอบเลยแหละ เมนูสุดท้าย ข้าวกะเพราไก่หม่อมน้อย โอ้ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย แอร์เอเชียได้ใจผมไปเลยครับ เลือกอาหารมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ
ขอบคุณมากครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้ อี พี หน้าล่ะเราจะไปไหนกดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ส่วนใครอยากชม อี พี อื่นกดได้เลยนะครับ ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณน้องกุ้ง น้องเค้ก น้องซีเกม พี่ต๋อง น้องโจ๊ก น้องดาบ และเพื่อนๆร่วมทริปรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อี พี นี้สนุกมากๆครับ